มันไม่ใช่แค่เรื่องรายได้อย่างเดียวมันเป็นทำลายความฝันหนูหนูไปด้วยค่ะมันเป็นความรู้สึกเยอะไปหมด
อ่ะสุดท้ายแล้วมีอะไรจะฝากถึงอาจารย์ไหมในเมื่อเรื่องมันต้องเดินทางมาถึงวันนี้แล้ว
มัน ต้องใช้กฎหมายแล้วว่ามันค่ะ
ก็ฝากถึงอาจารย์เหรอคะ <laughs> ก็อยากให้อาจารย์แบบนึกถึงวันที่เราคุยกันหรือว่าถ้าอาจารย์มีเวลาว่างสะดวกก็แบบย้อนแชทไปก็ได้หนูเข้าใจว่างานอาจารย์อาจจะเยอะย้อนแชทกลับไปอาจารย์อาจจะนึกถึงความรู้สึกดีๆที่เราแบบมีให้กันหรือว่าคุยกันข้อตกลงอะไรหลายๆอย่างบางทีอาจารย์อาจจะบอกว่าไม่มีลายลักษณ์อักษรจริงๆมีนะคะอาจารย์ลองย้อนแชทดูก่อนได้ค่ะ
อืม
อ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งหนูก็อยากให้เรื่องเนี้ยมันเป็นในเมื่อมันเดินทางมาถึงขั้นตอนหรือเป็นขบวนการตามตามขั้นตอนแล้วอะค่ะก็จะไม่ยุ่งเรื่องความรู้สึกของกันและกันจะไม่แซะกัน
อืมอืม
ในเรื่องอื่นๆอ่าที่หนูเสียใจอีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือเอ่อพอหนูเกิดเรื่องนี้ปุ๊บแม่หนูได้มาแชร์มาโพสต์แบบเนี่ยลูกเจ็บเท่านี้แม่ก็เสียใจแม่ก็เจ็บที่ลูกแบบมาเจอเรื่องราวแบบนี้ไม่ดีก็มีมี เอฟ ซี มีอะไรฝั่งเราแชร์ออกไปแล้วฝั่งเขาก็คือผู้ใหญ่คนนึงเลยนะคะมากดขำในในโพสต์นั้นหนูก็เลยรู้สึกแบบไม่ตลกเลยอืมหนูหนูเสียใจซึ่งผู้ใหญ่คนนั้นก็คือก็นามสกุลค่ายเขานั่นแหละก็คือผู้ใหญ่เลย
อืม
แต่อาจจะไม่ใช่ตัวอาจารย์เองแต่ก็คือค่ะใช่เราก็รู้สึกว่ามาขำมาขำหนูเข้าใจได้แต่มาขำ
สิ่งสิ่งที่แม่แชร์
แม่หนูอ่ะ ใช่หนูหนูรู้สึกว่ามันไม่ดีเลยที่มามากดขำตรงนี้คือเขาเองก็มีลูกเขาน่าจะรู้ว่าความรู้สึกของแม่คนอ่ะมันเป็นยังไงถ้าลูกโดนรังแกหรือลูกแบบเสียใจมันเป็นยังไงแล้วมากดขำ